สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาบอกนะครับหกชนิดผ้านะครับที่ใส่ไปไหนนะครับหรือใส่ไปเที่ยวนะครับโดยไม่ต้องรีดกันเลยนะครับ ชนิดแรกนะครับเป็นผ้าขนแกะนะครับรู้หรือไม่นะครับขนแกะเป็นวัสดุจากธรรมชาตินะครับที่ตอบสนองต่ออุณหภูมิร่างกายของคนนะครับซึ่งหมายความว่านะครับจะช่วยให้รู้สึกเย็นสบายเมื่ออากาศร้อนและอบอุ่นนะครับเมื่อคุณรู้สึกหนาวเย็นทั้งนี้นะครับเนื้อกระเป๋านะครับหรือเนื้อผ้าอากาศนะครับขนาดเล็กจำนวนมากนะครับนอกจากนี้นะครับน้ำหนักเบาด้วยนะครับผ้าขนแกะยังทนต่อการยับได้ด้วยนะครับ ลักษณะแบบที่สองนะครับผ้าแคชเมียร์นะครับหรือที่เรียกกันว่าผ้าขนแพะนั่นเองนะครับความสะดวกสบายนะครับเป็นปัจจัยสำคัญในการเดินทางนะครับและผ้าขนสัตว์นะครับเป็นผ้าที่มีความรู้สึกแบบนั้นนะครับนอกจากจะดูหรูหราและนุ่มนะครับผ้าแคชเมียร์นะครับแทบจะไม่ยับเลยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับหากมีรอยยับนะครับเมื่อนำออกจากกระเป๋าเดินทางและแขวนนะครับหรือวางราบไปกับพื้นนะครับรอยยับก็จะหายทันทีนะครับ แบบที่สามนะครับผ้าไนลอนนะครับหรือผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับหลายคนนะครับอาจหลีกเลี่ยงผ้าเหล่านี้นะครับแต่ไนลอนและโพลีเอสเตอร์นะครับเหมาะสำหรับการเดินทางนะครับนอกจากไร้รอยตะเข็บนะครับหรือไร้รอยยับนะครับและยังเป็นผ้าที่แห้งเร็วอีกนะครับผมดังนั้นนะครับถ้าคุณต้องการซักเสื้อผ้าในขณะที่เดินทางนะครับมันจะแห้งสนิทนะครับเมื่อถึงเวลาที่คุณจะต้องจัดกระเป๋านะครับหรือสวมใส่นะครับในเช้าวันรุ่งขึ้นนั่นเองนะครับอย่างที่สามนะครับเป็นตระกูลของเสื้อถักนั่นเองนะครับมีชนิดการถักแบบต่างๆนะครับรวมถึงการถักด้วยเส้นใยจากผ้าฝ้ายนะครับขนสัตว์และเส้นใยสังเคราะห์นะครับมันเหมาะสำหรับการเดินทางนะครับเนื่องจากไม่ต้องดูแลรักษามากเลยนะครับ อย่างที่ห้านะครับ นีโอพรีนนะครับหรือยางเทียมนั่นเองนะครับนีโอพรีนนะครับหรือยางเทียมนะครับไม่ได้ไว้สำหรับชุดดำน้ำหรือชุดว่ายน้ำเท่านั้นนะครับคุณจะเจอเสื้อและกางเกงนะครับที่ทำมาจากผ้าที่ทนนี้ได้อีกด้วยนะครับคงไม่ต้องบอกนะครับผ้านี้ต้านทานริ้วรอยนะครับมีความยืดหยุ่นนะครับและง่ายต่อการเก็บใส่กระเป๋าด้วยนะครับอย่างที่หกนะครับอย่างสุดท้ายนะครับแม้ว่านะครับจะเป็นผ้าที่มีน้ำหนักนะครับกางเกงยีนหรือผ้ายีนนะครับเป็นผ้าที่เหมาะสำหรับการเดินทางยอดเยี่ยมนะครับเพราะเป็นผ้าที่ไร้ริ้วรอยมากที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับผ้าชนิดอื่นๆนะครับอย่างไรก็ตามนะครับหากมีรอยยับนะครับสิ่งที่คุณต้องทำนะครับก็คือนำกางเกงยีนนะครับหรือแจ็คเก็ตนะครับไปเป่านะครับด้วยเครื่องเป่าผมนะครับเพื่อลดรอยยับนั่นเองครับ